ครับ เช้าวันอาทิตย์เราก็รื้อตู้เย็นออกมา ก็มีหมูนะครับ มีหมู ที่ยังเหลืออยู่นะครับ เราจะมาทำเมนูอะไรดีวันนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วัตถุดิบเราก็ได้มาแล้วนะครับ ผักบุ้ง นะครับ แล้วก็ กะทิ เดี๋ยวเราจะมาทำแกงเทโพนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กุ้งเราก็นำมาหั่นเรียบร้อยนะครับ แช่น้ำไว้แล้วก็ใส่เกลือหน่อยนะครับ เพื่อ ทำความสะอาดแล้วก็ให้มันกรอบนะครับ แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ แช่น้ำไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปหั่นหมูกันครับ ตอนต่อมานะครับ เราก็เอากะทิขึ้นมา เคี่ยวกะทิก่อนนะครับ เคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆนะครับ กะทิของเราก็จะเริ่มได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่พริกแกงลงไปนะครับ ก็เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามที่เราชอบนั่นนะครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราก็ต้องเคี่ยวให้พริกแกงกับ กะทิเนี่ยมันละลายให้เข้ากัน จนกว่ามันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนต่อมาแล้วก็เอาผิวมะกรูดนะครับ ที่เราหั่นซอยไว้นะครับลงไป เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ผิวมะกรูด แล้วก็ เคี่ยวกะทิกับพริกแกงให้เข้ากัน ตอนนี้ก็ได้กลิ่นของพริกแกงแล้วก็กะทิขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็ ใส่หมูนะครับ ใส่หมูที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่หมูที่เราเตรียมไว้ นะครับ ลงไปใน หม้อนะครับ เพื่อจะเคี่ยว ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ทำไปด้วยถ่ายไปด้วย นะครับ เราก็ใส่หมูนะครับ ถ้าจะให้อร่อยหน่อยก็ต้องให้มันมีติดมันนะครับ ติดมันลักษณะอย่างนี้นะครับ ติดมันลักษณะนี้อยู่ด้วยนะครับ มันจะทำให้แกงเทโพนี่อร่อยมากนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมลงไปเลย ก็จะมีน้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับ ที่เราจะใส่ลงไปนะครับ เราก็จะปล่อยลงให้มันเคี่ยวให้มันเข้ากันนะครับ น้ำมะขามเปียกก็จะใส่ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ มันจะเพิ่มความหอมและความอร่อย นี่เราก็เคี่ยวหมูเคี่ยวอะไรนะครับ ก็เดือดได้ที่แล้วนะครับ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มนะครับ ก็เติมลงไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอให้มันเดือดนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ผักบุ้งนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี้น้ำที่เราเติมไปก็เริ่มร้อนได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาแล้วก็ใส่ผักบุ้งที่เรา แช่น้ำไว้นะครับ ที่เราเอาเกลือละลายไว้นะครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับ ผักบุ้งก็จะมีความกรอบนะครับเพราะเราแช่เกลือไว้นะครับ เข้าไปเลยเยอะๆเยอะๆนะครับ พอมันเดือดมากๆก็เดี๋ยวมันก็จะ ยุบลงไปเองนะครับ วันนี้ก็หมูเก่าในตู้เย็นนะครับ มันก็หลายวันแล้วเราก็เลยมาทำ แล้วก็ผักบุ้งนะครับ ที่เขามาขายหน้าบ้านนะครับ10 บาทเองนะครับ ผักบุ้งได้เยอะมากนะครับ นี่นะครับ เราก็ปล่อย ให้เดือดนะครับ รอเดือดนะครับ เห็นไหมครับ ก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับ ผักบุ้งของเราก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ แกงเทโพ นะครับ หมูติดมันนะครับ รออีกพักหนึ่งนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเสิร์ฟขึ้นโต๊ะกันนะครับ กินข้าวกันนะครับ วันนี้ พอใส่ใบมะกรูดลงไปมันจะหอมหอมมากด้วยนะครับ ตอนนี้ กลิ่นออกนะครับ เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟขึ้นโต๊ะกันครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แกงเทโพหมูติดมันนะครับ ใส่ผักบุ้งนะครับ รสชาติดีครับ มันจะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ กินข้าวกันครับ เดี๋ยวมาติดตามกันเมนูหน้า